กดแล้วมันจะถ่ายทำ
ครับวันนี้นะครับเปอร์โย 406 นะครับ ใช้แก๊สมาประมาณ 30,000 กิโลครับวันนี้ผมจะสาธิตวิธีทำความสะอาดหัวฉีด นะครับพร้อมเปลี่ยนไส้กรอง นะครับ
ต้องรอ เอาให้รอ
เราทำการถอดไส้กรองออกนะครับ เอาชุดติดตั้งนะครับที่เป็นอะแดปเตอร์นะครับ <coughs> ประกอบเข้าไป ส่วนน้ำยาจะเป็นน้ำยาของเรียวนะครับที่สำหรับทำความสะอาดหัวฉีดนะครับ
เฮ้ยน้ำด้วยนะคนขับได้อะ
นี่คือชุดนะครับทำความสะอาดของหัวฉีดเรียวนะครับ นี่คือในการวัดแรงดันนะครับ เอาสายลมมาต่อครับ
ยัดเข้าไปแล้ว
ต่ออะแดปเตอร์สายลมให้เรียบร้อย โอเคครับ เมื่อมีลมแล้ว ติดเครื่องยนต์ครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ทำงานแล้วนะครับ เข้าระบบแก๊สแล้ว ครับเราทำการเปิดวาล์วด้านล่างนะครับ ให้น้ำยาเข้า น้ำยาจะเริ่มไหลนะครับเป็นสายเมื่อเราเปิด นะครับ ตรงนี้ทำความสะอาดหัวฉีด นะครับพร้อมเปลี่ยนไส้กรองนะครับ ค่อยๆเปิดวาล์วครับ น้ำยาถูกดูดและพร้อมกับที่ลมอัด <coughs> สังเกตหลังที่จากน้ำยาเข้าไปนะครับหัวฉีดเนี่ยมันจะ ทำงานได้เงียบขึ้นนะฮะตอนแรกมันมีอาการดังนิดหน่อย เปิดวาล์วอีกครั้งครับ เมื่อเปิดวาล์วนะครับจะเห็นนะครับน้ำยาจะวิ่ง เครื่องยนต์ทำงานเรียบขึ้นนะครับเรียบกว่าเดิมเพราะคันนี้ประมาณ 30,000 กิโลแล้วผมยังไม่ได้เปลี่ยนไส้กรอง ครั้งนี้เราก็จะทำการเปลี่ยนพร้อมหัวฉีดเลย พอน้ำยาเข้าไปเครื่องจะเริ่มสั่นนะครับสั่นแล้วก็เดี๋ยวสักพักก็จะเริ่มเรียบ ว่าส่วนผสมมันผิดพลาดอยู่ในห้องเผาไหม้ โอเคครับหยุดทำการล้างนะครับดับเครื่องยนต์ครับ เอาไส้กรองตัวใหม่มาครับ